อ่ะ เห็นคนไหม ล่ะ มาครับวันนี้ครัวอนาถาเหมือนเดิมครับ เป็นผัดถั่วฟักยาวใส่พริกแกงผัดพริกแกงถั่วฟักยาว ใส่หมู สามชั้นนะหมู
ใช่หมูติดมัน
ที่มัน น้ำมัน อุ้ยรวนหมูลืมรวนหมูเอาหมูมา
เออมือ
หมูหั่นไว้แล้วครับ
ไปยึดมัน ไปอยู่ไกลๆเครื่องปรุง
โอ้โหทะเราใหญ่แล้วเนี่ย อนาถาหรือเปล่าครับ
แต่ผ่านอะไรกินหมูกินหมู
ก็เอาเก้าอี้นั่นออกเลยตากล้องเดินเข้ามาไม่ได้
ขาต้องออก นี่
เราลวนหมูก่อนครับด้านแรก โอเครอหมูสุกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมือกล้องผม มือใหม่
ได้ไหม
แปลเครื่องไอ้
มาครับ
ดูก็ดี
นี่ครับ
เอามานี่เอามานี่เอามานี่
หมู รวนหมู เริ่มสุกอ่ะ โอ้ยมันสุกเลยแล้วครับแต่ว่าไม่ใช่เริ่มสุกหรอก พริกแกง ผัดพริกแกงเลย
เก็บ
พริกแกงห่อครึ่ง อันนี้พริกแกงแดง หรืออันนี้พริกแกงแดง
น้ำหมดเลย
ผัดให้พริกแกงหอมก็หมูคนครับ หอมแล้วลุ่ม เดี๋ยวเราเครื่องแกงหอมก่อน อันนี้เป็นถั่วฝักยาวครับ หั่นไปแล้ว ผัดถั่วเมนูบ้านๆใส่น้ำมันนิดหน่อยนะ
โอ้ ยมาเต็มคู่เลย
หมูเนื้อมันมากกับ ต้องหมูมันถึงจะแซ่บ เรื่องหลังทำหมูกะปิกินดีกว่า
อืม
เนาะ นี่หมูกะปิก็คล้ายๆกันนี่แหละ
หมูปี้
พรุ่งนี้เลย
คล้ายๆกันนี่เนี่ย
พรุ่งนี้ก็ได้
แล้วก็มะกรูด
อร่อยชอบกินหมูปี้
ตังมาเดี๋ยวกูไปซื้อหมูให้
เออ มันขอรู้จัก
มาให้แกงเริ่มหอมปรุงรสครับ เจ๊
ครับ
ลูกมือผมเต็มเลยครับด้านหลังกล้อง
ชูก้า อ๋อ
ลูกมือเพียบ
ใช่แล้ว
เอา มันหอยมา
อิโมโต
มันหอยครับ เฮ้ยมันหอย3-4 วันไม่งมดกระปุกออกมา
ดีแล้วบอกว่าน่ะ
มา
ไอ้เบือด อันนี้มาจริงขุมทรัพย์
ตัวดี ผงชูรส
ไม่มีจะตายแล้วสิ เอาจริงเนี่ยคือมา500เลย เพิ่มเป็น2,000เนาะ
ใส่ไป
โอ้วันนั้นไอ้เบือดหมด2,000 ทำเมื่อพันนึง
ทุกอย่างทุกเครื่องหน้า น้ำตาลด้วย
โอ้มันทุกคนเจ็บมึงเนี่ย
มันต้องออกหวานๆ สักหน่อย
ฮะไม่ได้ อ่ะ ดูสิ
ลองด้วยเสียงตาลเนี่ยบุญใหญ่
น้ำตาล
น้ำเกลือ
ประมาณสัก2 ช้อนโต๊ะ ซอสซีอิ๊วใส่มาเลย มาฟองไม้ใกล้ครับ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
อยู่ โอ้ย ดีเลย
ไม่รู้ยังใหญ่ ตัดมุกไว้ดับปีหรือ ลืมบอกไว้กี่เนี่ย ฮะ
โอ้ขอบคุณ
โห ลืมบอกไว้ว่าซอสไอ้ซีอิ๊วนั่นมัน รู้ใหญ่ ทำไมเป็นงี้เหรอ <laughs> โอ้ตายแล้วกู
ไปเลย เนี่ย
เอาถึงก็พังแล้ว
มา ไปทัวร์นะครับ
วันไหนก็หยุด
ครับ
วันอาทิตย์เด้อวันอาทิตย์หยุดเด้อแบบตกปลาบ่อยเบิดนี่ หยุดนะงานน่ะสั่งหยุดเลย
ใบพะยาวใส่ไปเลยครับ
กูมานั่งโต๊ะคนเดียว
ป่าเรือเลยนะ
วันอาทิตย์นี่แหละกูโพสขายพร้อมโต๊ะพร้อมแล้วกู
เดี๋ยวกูมานั่งโต๊ะเองนั่น
ได้เบิดเอาขึ้นไปบนอันนั้นขายขายหน่อย
มันวาง
มุกวางไว้เดี๋ยวเพื่อใครเดินไปเดินมาไง
ให้ดู
ไอ้ถั่วซุป
รู้ว่า
แม่
ไปเสือนี่
กระทะไปเลยเยอะ อันนี้ โอเคมากล้องซูมมา แต่ต้องรอถั่วซุปก่อนนะครับ
เยี่ยมกลางมันบริสุทธิ์
นี่
บอ
อืมน่ากินมากเลยครับ
แบบนี้
ยอด ไปแต่รอ ถั่วซุปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อะไรวะไม่จับ
ถั่ว
ทีลูก
หาปลา
ฝักยาว อะไรวะผัดพริกแกง ผัดพริกแกงถั่ว
ปุ๊บ
ใบมะกรูดเนี่ย นี่ซิกบอกว่าต้องใส่ใบมะกรูดนะครับนี่ครับใบมะกรูดนะ
ขิงเลย
ฝนตกมาแล้วล้างให้พอดีเลย นี่ใบมะกรูดสดๆจากต้น
เอาดี
5 บาท 10 หมื่นเดี๋ยวจะ300จะขอ
มันเหลือหอม
ไปบอกลืมเมื่อไหร่กินอ่ะ ไปบอกลืมใส่ใบมะกรูดเลย
โอ้
หอมเริ่มหอม
เองไหนไม่กิน
โอเคครับ
เดี๋ยวเรา
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะรอซุป อีกนิดนึงครับให้ถั่วซุปอีกนิดนึงเดี๋ยวผมไปตัดกล้องก่อนครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวมาคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตอบซะ
แบบนี้